จึงได้มี การมงคลจึง ได้มี การมงคล
จึงได้นำพาขวัญแก้วตกแต่งแล้วตั้งหน้ามาอยู่เบื้องหน้า พอพาขวัญที่สุอันทั้งพี่น้องมาแซ่ซองห้องเอิ้นขวัญ มาเยอะขวัญเอ้ยมาเยอะขวัญเจ้าเอ้ยมาเยอะขวัญเอ้ยมาเยอะขวัญเจ้าเอ้ย ขวัญไปหน้าให้ลีลาลีลา ขวัญไปให้ลีลาลีลาขวัญไปหน้าให้ลีลาลีลาขวัญลาอยู่โคกไฮ ขวัญใน นั้นดงมา มาเยอะขวัญเอ้ยมาเยอะขวัญเจ้าเอ้ยมาเยอะขวัญเอ้ยมาเยอะขวัญเจ้าเอ้ย มาเยอะขวัญเอ้ย
มิวรำกี่โมงอ่ะ
ต่อจากรำหลายๆคนเสร็จก็จะเป็นหนูกับพี่เมย์
ช่างใหญ่ครับผมช่างใหญ่นะผม ประสบการณ์70 ปี
ตาชาญมา แม่นอยู่บ่
ใคร
บ่แม่นบ่ คือตาชาญเลย
เอ้า ราชันเอ้าว่าแม่นเหรอ โอ้ลำสวยมากนะครับ FC สวยมากเลย
ครับขอเสียงปรบมือนะครับ
อ้าวลุงพลลุงพล
ครับเดี๋ยว
ลุงจิมมาทางพี่มาทางพี่เจ้า
ต่อไป นะครับจะได้ เรียนเชิญนะครับลุงพลนะครับ ลุงพลแล้วก็ป้าแตนนะครับ
เอาตัวแทนตัวแทน <laughs> ใจเย็น โอ
ครั้บขอเชิญป้าแตนอยู่ทางไหนเอ่ย
ดูนะครับบรรยากาศนะครับผม โอ้คนเยอะมากนะครับ
ครับเดี๋ยวจะเชิญ ลุงพลและป้าแตนนะครับถวายดอกดาวเรืองนะครับณ ที่องค์พรหมนะครับเสร็จแล้วก็จะได้เข้าสู่ในการไล่ลำของคณะนางรำทั้งหมดนี้นะครับขอเรียนเชิญป้าแตนนะครับ
ลุงพันธุ์บันไดอะบันได
ครับท่าน ทุกท่านนะครับที่มาขอพรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลพระพรหมก็ดีตายายก็ดีนะครับจะมาขอพรองค์พรหมนะครับ พระพักตร์ที่หนึ่งนะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของการงานนะครับการเรียนการสอบหรือว่าการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับให้มาขอพรนะครับพระพักตร์ที่หนึ่ง พระพักตร์ที่สองจะโดดเด่นในเรื่องของที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์นะครับบ้านที่ดินคอนโดต่างๆรวมถึงรถยนต์ทั้งหนี้สินนะครับมาขอพรให้หมดหนี้ทวีสินนะครับพระพักตร์ที่สามนะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของสุขภาพชีวิตครอบครัวนะครับความรักหรือว่าสัญญาอะไรต่างๆแล้วก็เกี่ยวกับหุ้นส่วนด้วยนะครับส่วนพระพักตร์ที่สี่นะครับก็จะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภนะครับพระพักตร์ที่สี่นะครับจะโดดเด่นในเรื่องโชคลาภอยากได้เลขนะครับฮานอยก็ดีลาวพัฒนาก็ดีนะครับหรือรัฐบาลก็ดีนะครับก็มาขอพระพักตร์ที่สี่นะครับแล้วก็จะได้สิ่งที่ได้มาโดยบังเอิญนะครับเช่นออเดอร์สินค้าใหญ่ๆแม้กระทั่งเรื่องบุตรนะครับเรื่องบุตรนะครับไม่ว่าจะเป็นบุตรหญิงบุตรชายนะครับก็มาขอได้นะครับทางด้านพระพักตร์ที่สี่นะครับขอเสร็จแล้วก็มาจบพระพักตร์ที่หนึ่งนะครับธูปที่เราถือนั้นก็ทำการปักไปที่กระถางธูปได้เลยนะครับพรของเราที่ได้มาขอก็จะได้สำเร็จนะครับ โดยเร็ววันนะครับส่วน ของไหว้ต่างๆนะครับก็ให้เน้นเป็นผลไม้นะครับน้ำดื่มนะครับ เราจะไม่นำเนื้อสัตว์นะครับมาถวายที่ศาลพระพรหมนะครับแล้วก็ส่วนตายายเจ้าที่นะครับคุณยายเงินมาคุณตาทองมีนะครับที่เป็นเจ้าที่นะครับถวายได้ทุกอย่างนะครับผลหมากรากไม้ของหวานต่างๆนะครับได้ทุกวันนะครับ
เจอนะครับผม8 นาทีพอดี
ก็ช่วงนี้ช่วงต่อไป
โอ้
นะครับ ทางผมก็ได้ทำการถวายเครื่องสักการะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อัปเดตล่าสุดนะครับอัปเดตล่าสุดนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับก็เดี๋ยวให้ทางด้านนางรำนะครับที่
MU9 นะครับผม